เดี๋ยวจะตำบักถั่วนะคะ มากินนำกันเด้อ นี่ พริกไปแล้วกับกระเทียมนะคะ ในครกใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ตำกันเลย ตำถั่วจ้า ขวดโคกขวดโคก มาเลยจ้าตำถั่วแซ่บๆนำกัน นี่จ้ะ เต็มเต็ม <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้ะ กินตำบักถั่ว กับขนมจีน ผักแล้วก็มีปาปริก้านะคะ มีอย่างไรผักชี ก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีแฮม แฮมฝรั่งเนาะ หิว มือพระท่านได้กินข้าวเลยจ้ะพี่น้องจ้ากินแต่อาหารเช้า อาหารเช้าก็กินขนมปังไปก้อนเดียว ใส่มือโซ่เลยเด้อ แซ่บแซ่บ ถั่วที่ซื้อจากร้านอินเดียเมื่อนั้นนะจ๊ะเนาะ พระท่านได้ตำแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> ก็คือแฮมเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่า ฟอร์เดชิงเขียน ไปส่งคุณสามีกลับมากะ มาเฮ็ดเก็บของเก็บหยังที่ เฮาเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงแขกมื้อนั้นเนาะบ่ทันได้เก็บ เก็บล้างเก็บ ของเข้าเครื่องเก็บของออกจากเครื่องล้างจานเนาะ ก็เลย หมดเวลาก็เลยโอ้ยหิวหาเฮ็ดกับข้าวกินก่อน หัวหอมเนาะ ฝนก็เพิ่งตก ตกบ่ทันหยุดเลย เมื่อกี้ลมแห้งแห้ง แต่ตอนนี้หมดหมดลมแล้วล่ะ แดดก็ออกกระปิดกระปอยเนาะ ปีนี้ฝนแห้งแห้งฝนหลายฝนดีคัก จนน้ำท่วมอยู่เยอรมัน เผ็ดเนาะ เผ็ดกระแซ่บ เขือเทศหวานเนาะ หน่วยใหญ่ๆ เผ็ดอยู่เด้นี่ ต้องไปหากินนมแล้ว ซาลามิ เล็กๆ แต่เข้าไปดูในสนามบอลมันก็มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นเนาะ สนามใหญ่ๆระดับโลกเนาะ สนุก กองเชียร์นี่โอ้ บอลโลกครั้งต่อไปก็ที่อเมริกาไม่มีโอกาสได้ไปหรอกมันไกลเกินอเมริกา ไหนจะค่าตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วฟุตบอลค่าโรงแรมอีกแพง อยู่แค่นี้ก็พอแล้ว พรุ่งนี้ทีมเยอรมันก็เตะอีก ไม่รู้กี่โมง ต้องคอยดู แต่วันนี้ทีมไหนก็ยังไม่รู้เลย เตะไปรอบเตะรอบแล้วชุดหนึ่งแล้วมั้ง ตอนบ่ายสามโมง แต่ตอนห้าโมงอีก เฮ็ดคลิปแล้วก็สิเบิ่งบอลนั่นล่ะค่ะ <laughs> วันหยุดเนาะเขาก็บ่ได้ไปไส อยู่บ้าน โอ้แซ่บคักพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีจ้ะ เส้นขนมจีนเส้นเล็กๆขนมจีนก็เอามาจากเมืองไทยจ้ะ ซื้อมาขนมาเองเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้อยๆ ช่องใหม่น้ำด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ